สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชูวิทย์ฝากข้อความถึงร้อยตำรวจเอกหญิงทำงาน 4 ปีเลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดดเรียกว่าเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์อยู่ขณะนี้เมื่อเพจดังเพื่อนตำรวจตั้งข้อสงสัยกับการเลื่อนขั้นของตำรวจหญิงรายหนึ่งซึ่งเคยเข้าประกวดเวทีนางงามไทยจากยศ10ตำรวจตรีหญิงใช้เวลา 4 ปีติดยศร้อยตำรวจเอกหลังเข้าอบรมหลักสูตรกอส.ช่วยทายาทผู้เสียชีวิตตามที่รายงานข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ระบุว่าไต่เต้ารวดเร็วนายกย่องผลงานอะไรช่วยแจ้งทำไมถึงพรวดพราดได้ถึง8ขั้นยศภายใน4ปีตำรวจคนอื่นๆผลงานหรือหน้าตาสู้ไม่ได้อยู่มานานดาวบนบ่ายังเท่าเดิมโดยโพสต์ดังกล่าวนั้นถูกแชร์และมีผู้คนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ